สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung สำหรับ Samsung Galaxy S25 FE 5G นะครับ มือถือรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่รุ่นท็อปที่มีการเปิดตัวในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ใครที่กำลังอยากจะซื้อมือถือใหม่ในช่วงนี้ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นของ Samsung Galaxy S25 FE 5G รุ่นนี้กันนะครับ ว่าน่าสนใจไหม ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคาผมขอสรุปสเปค หรือว่าบอกสเปคกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S25 FE 5G รุ่นนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Dynamic AMOLED 2x 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto 8 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 12 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 12 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป Samsung Exynos 2400 Octa Core ความเร็ว 3.2 กิกะเฮิรตซ์ระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android เวอร์ชัน16 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน8.0 หน่วยความจำนะครับแรมให้มา8 GB ROM หรือว่าความจุมีทั้ง 128 256 แล้วก็ 512 GB นะครับ แบตเตอรี่ 4,900 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 45 วัตต์ มือถือรุ่นนี้นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเลยเมื่อวันที่ 4 กันยายน ปี 2025 นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 3 สี นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy S25 FE 5G รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ คลิปวันนี้ก็สรุปมาให้ดูทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับ แล้วก็การซื้อแบบติดสัญญาหรือว่าติดโปร แบบไหนที่จะลดราคาน่าซื้อแล้วก็น่าสนใจที่สุด เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันเลยนะครับ ไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S25 FE 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 21 ธันวาคม ปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S25 FE 5G เป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับ ก็คือ RAM 8 ROM 256 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Last Mobile นะครับ เป็นร้านมือถือของทาง Lazada เอง ถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ 29,900 นะครับลดราคาพิเศษเหลือเพียง 21,590 บาท พิเศษเก็บคูปองส่วนลดสามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้อีก 1-2,000 บาทเลยนะครับวิธีการจ่ายเงินก็มีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่าน mobile banking จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับรวมไปถึงการผ่อนก็สามารถผ่อนได้ 20 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 1,079 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับอยากจะผ่อนเงื่อนไขไม่ยุ่งยากไม่มีบัตรเครดิตก็เลือกผ่อนกับ Lazada ได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy S25 FE 5G นะครับแรม 8 ROM 128 GB ขายโดยทาง Lazada Super T Phone นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ช่วงนี้มีการจัดโปรโมชั่นแจกของขวัญนะครับจากทาง Lazada ลดราคาตั้งแต่ 18-24 ธันวาคมนะครับมีคูปองส่วนลดต่างๆ แจกให้มากมาย จากราคาปกติ 30,000 บาทนะครับลดราคาเหลือ 19,850 บาทเท่านั้น เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 1-2,000 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้จ่ายผ่าน mobile banking ได้ มีให้เลือกครบทุกสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy S25 FE 5G นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Samsung Official นะครับมีให้เลือก 2 ความจุก็คือแรม 8 ROM 128 แล้วก็แรม 8 ROM 256 GB นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 21,900 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ 20 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,095 บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต จะจ่ายผ่าน mobile banking นะครับทำได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแบบไหน มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy S25 FE 5G นะครับจากทางหน้าแอป Lazada ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางหน้าแอป Shopee กันบ้างสำหรับ Samsung Galaxy S25 FE 5G นะครับเป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB นะครับเรือธงน้องเล็กนะครับอัปเกรดขึ้นแบตใหญ่พร้อมชิป Exynos 2400 รับประกันศูนย์ไทย 1 ปี ซื้อกับ Shopee Mall นะครับ เก็บโค้ดส่วนลดสูงสุด 2,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์เข้าไปดูกันได้ จากราคาปกติ 39,900 ลดราคาเหลือ 23,550 บาท เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 2,000 นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ผ่อนกับ Shopee ได้นะครับ มีให้เลือก 3 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ส่วนร้านที่ 2สำหรับแอป Shopee นะครับ ร้านนี้ Samsung Galaxy S25 FE 5G นะครับ แรม 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ ร้านนี้ขายได้ทั้งร้าน Samsung Official นะครับ สามารถผ่อน 0% กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการได้ แล้วก็ผ่อนผ่าน S Pay Later 0% ได้ 5 เดือนนะครับ จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 21,900 บาท มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้อีก 1K หรือว่า 1,000 บาทนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ 48 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 585 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy S25 FE 5G เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 23,379 บาทนะครับ มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วย ราคาจะเหลือเพียง 21,131 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ มีให้เลือก 3 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy S25 FE 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้าง เป็นโปรโมชั่นสำหรับช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ในช่วงปลายเดือนธันวาคมแบบนี้ มาดูกันว่าถ้าเราจะซื้อ Samsung Galaxy S25 FE 5G แบบติดโปรนะครับ ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac 5G Samsung Galaxy S25 FE 5G นะครับ เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 17,500 นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็ลูกค้าของ dtac อายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปนะครับ ราคา 17,500 ส่วนลดมีให้นะครับ ส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์ใส่คูปองนะครับ JN 1000 รับส่วนลดเพิ่ม 1,000 บาท ก็จะเหลือเพียง 16,500 นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับ รับส่วนลดสูงสุดถึง 2,000 บาท รวมถึงส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ลดอีก 1,500 ส่วนโปรโมชั่นของลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปราคา 20,000 บาทนะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,900 โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับมีให้เลือก3แพ็กเกจแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ที่ราคา 20,000 บาทนะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 โปร 1199 ราคา 26,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 700 นะครับโปร 899 ราคา 21,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 480 บาท ทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย ais Samsung Galaxy S25 FE 5G นะครับสามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 16,500 บาทย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 นะครับราคาก็จะเหลือ 15,500 เท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 2 ความจุนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถเข้าไปส่องออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของเขาแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy S25 FE 5G RAM 8 ROM 128 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 17,500 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ส่วนลดมีให้สำหรับการสั่งออนไลน์นะครับ ใส่โค้ด TA1200 รับส่วนลดเพิ่ม 1,200 บาท แล้วก็ส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True มานาน รับส่วนลดสูงสุดอีก 2,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา 17,500 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ราคา 18,600 โปร 899 ราคา 19,700 ทุกโปรสัญญา 12 เดือนไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 17,500 นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,712 บาท โปร 1199 ราคา 18,600 โปร 899 ราคา 19,700 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 17,500 นะครับย้ายค่ายออนไลน์ราคา 17,500 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,712 บาท โปร 1199 ราคา 18,600 โปร 899 ราคา 19,700 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy S25 FE 5G นะครับโปรใหม่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ